ก่อน ไข่ข้น กุ้งผัด พริกเกลือโอ้ยกินแต่เมนูนี่แหละทุกคนส่งกินแนวอื่นบ่เป็น มันอร่อย ติดใจมาก สั่งสั่งเขาบอกว่าอ้าเฮีย <laughs> กำลังจะดีอยู่แล้วเชียว สั่งเขาบอกว่าไม่เผ็ดนะแม่ค้า แม่ค้าไม่เผ็ดนะคะโอ้ยเขาก็ทำน่ารักทุกคน อร่อยอ่ะ โอ้ยร้านนี้ถูกใจอ่ะ ถูกใจทุกสิ่ง ถูกใจทุกอย่าง ถูกใจทุกอย่างเลย แค่ผัดกระเทียมก็อร่อยแล้วอ่ะ อืม ไม่เผ็ดดี พอดีรสชาติใช้ได้ เราอยากกินแต่เราอยากไม่อยากกินเผ็ดไงทุกคน มันก็ต้องสั่งแบบนี้แหละ กุ้งผัดพริกเกลือไม่เผ็ด <laughs> เป็นยังไงล่ะทุกคน <laughs> สั่งจนแม่ค้างงอ่ะ อืม แม่ค้างงเลย เมนูเขาก็คือกุ้งผัดพริกเกลือใช่ไหม ชื่อมันก็บอกอยู่ว่าผัดพริกเกลือ แต่เราก็ไปสั่งเพิ่มมาอีกว่าไม่เผ็ดเป็นยังไงล่ะ เราสั่งได้ ไข่ข้นอร่อยทุกคน อืม ฟินมาก อืม อร่อยทุกคน ใช้คำว่าอร่อย เยอะมาก เปลืองที่สุด อืม นี่กุ้งกี่ตัว นี่กุ้งสี่ตัวทุกคน ห้าตัว นี่กุ้งห้าตัว หายก่อนเผื่อมันมี <laughs> นี่กุ้งห้าตัวทุกคน อืม ดูดิ เคล็ดลับของเขาคือไม่ใช่กุ้งหรอกอร่อย กระเทียมอร่อย มันกรอบเลย อืม อร่อยฟินเฟอร์ คล่องคลอมาก กินเอากินเอา เหมือนหิวอะ จริงๆหิวมาก มื้อแรกของวันเนี่ย กุ้งจ้ะ หัวฟูนิดนึงนะทุกคน ไม่เผ็ดจริงๆ อืม เขาใส่ให้เรานิดเดียว พอให้มีรสชาติ อืม อร่อยมาก <coughs> กุ้งคำโตๆว่าจะซื้อไอ้นี่มากินด้วยอ่ะ แต่มันเยอะไป เราจะเต่งตึงมากกว่านี้ บายบายท่านผู้ชม